เบล ขนิษฐาโพสต์หลังก้องห้วยไร่ไปงานแต่งลูลู เมียก้องโพสต์ทันทีหลังสามีใส่ชุดบอลไปงานแต่งลูลู เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของนักร้องหนุ่มคนดังก้องห้วยไร่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ จากกรณีที่นักร้องหนุ่มลูกทุ่งก้องห้วยไร่ ที่ได้เข้าร่วมแสดงความยินดีงานแต่งรุ่นพี่ลูลูอาสยาม เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อย โดยเจ้าภาพบอกให้แต่งตัวแบบสบายๆ ทางด้านก้องห้วยไร่จึงมาแบบสบายจริงๆมาในลุคชุดฟุตบอลทำเอาคนในงานนั้นมองกันทั้งงาน แต่ก็ไม่วายเจอต่อว่าแต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะ ล่าสุดทางด้านนักร้องสาวเบล ขนิษฐาภรรยาคนสวยของก้องห้วยไร่ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังสามีเจอดราม่าว่า ขอให้ฝันดีนะคะ ก่อนหลับตาสวดมนต์ขอพรให้หัวใจเราแข็งแรงพร้อมเผชิญทุกสิ่งในโลกใบนี้อย่างสวยงาม กว่าตะวันจะรับฟ้าไป ทั้งนี้ได้มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์สาธุกันจำนวนมาก